ในฤดูใบไม้ร่วงทางตอนใต้ของฟิลาเดลเฟีย จิตแพทย์เด็กอย่างมัลคอมได้พบกับโคลเซีย หนุ่มน้อยผู้มีปัญหากับการเข้าสังคม มัลคอมรีบเดินตามโคลที่ตรงดิ่งเข้าไปในโบสถ์ เมื่อได้พบกันมัลคอมแนะนำว่าตัวเขามาเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่โคล ส่วนหนุ่มน้อยก็ไม่พูดอะไรมาก เพียงตอบกลับแค่บางประโยค ในระหว่างการสนทนามัลคอมสังเกตเห็นรอยกรีดที่ใต้แขนของโคล และก่อนที่จะกล่าวอำลาโคลถามกลับว่าเขาจะได้พบกับมัลคอมอีกไหม มัลคอมจึงตอบว่าใช่ ถ้าโคลอนุญาต แม้การเป็นจิตแพทย์จะคอยจัดการปัญหาให้กับผู้ป่วย แต่สำหรับมัลคอมแล้วก็ใช่ว่าเขาจะไม่มีปัญหาเลย มัลคอมมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างระหองระแหงกับภรรยา เธอชื่อแอนนา สำหรับมัลคอมแล้วเขารู้สึกว่าแอนนาห่างเหิน เธอไม่ค่อยพูดคุยกับเขาสักเท่าไหร่ มัลคอมจึงทำได้แค่พยายามรักษาสถานภาพคู่สามีภรรยาไว้ ส่วนคนไข้รายใหม่ของเขาอย่างโครเซียนั้นอยู่กับครอบครัวที่มีปัญหาพ่อแม่แยกทางกัน เขาอยู่กับแม่ที่ชื่อลิน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่มีปัญหาเรื่องครอบครัว ลินพยายามทำความเข้าใจลูกชาย แต่โครก็มีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถบอกแม่ได้ เพราะกลัวว่าเธอจะไม่เข้าใจ ในทุกๆวันเขาจะแสร้งทำทีว่ามีเพื่อนมารับที่หน้าบ้าน แต่แท้จริงแล้วเมื่อพ้นสายตาแม่ โครไม่มีเพื่อนเลยสักคนเดียว เพื่อนในโรงเรียนมองว่าเขาเป็นตัวประหลาด ในเย็นวันนั้นเมื่อกลับมาถึงบ้าน โครพบว่ามัลคอมอยู่กับแม่ของเขา โครพูดคุยกับแม่อย่างยิ้มแย้ม แต่เฉยชาใส่มัลคอม เมื่อเป็นดังนั้นมัลคอมเปิดบทสนทนาด้วยเกมทายใจ หากเขาทายใจหนุ่มน้อยถูก โครจะต้องเดินมาข้างหน้าหนึ่งก้าวและนั่งพูดคุยกับเขา แต่ถ้าผิดก็สามารถเดินถอยหลังไปถึงประตูและออกไปได้เลย ในสามคำถามแรกหมอทายถูกทั้งหมด แต่สามคำถามที่เหลือเขาทายผิด เช่น ครั้งหนึ่งที่โรงเรียนเมื่อครูให้วาดรูป โครทำให้ทุกคนตกใจ เพราะวาดเหตุฆาตกรรม โครถามมัลคอมกลับว่าคุณรู้ไหมว่าผมคิดอะไรอยู่ มัลคอมตอบว่าไม่รู้ โครจึงเฉลยว่าเขาคิดเสมอว่ามัลคอมรักษาให้เขาหายไม่ได้ หลังจากจบการสนทนากับโคร มัลคอมรีบตรงมาที่ร้านอาหารเพราะขณะนี้เขาเลทมากแล้วที่จะไปพบกับแอนนา เมื่อมาถึงที่ร้านสำหรับมัลคอม เขารู้สึกว่าเธอโกรธที่เขามาสายในวันครบรอบแต่งงาน แม้จะพยายามขอโทษ แต่แอนนาก็ไม่รับฟังเลยและเดินจากไป ในวันต่อมาขณะที่ลินกำลังทำความสะอาดบ้าน เธอสังเกตเห็นรูปถ่ายของลูกชาย ในทุกๆภาพมันจะมีแสงสว่างจุดสีขาวติดมาด้วย ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเธอไม่เคยสังเกตเห็นมันเลย เมื่อเข้าไปในห้องนอนของโคร เธอพบกับข้อความที่โครเขียนระบายออกมา มันเต็มไปด้วยคำหยาบคายและด่าทอ ในขณะเดียวกันนั้นโครที่อยู่กับมัลคอมก็กำลังพูดคุยกันอยู่ มัลคอมถามโคลว่า มีความต้องการอะไรไหมที่เขาอยากให้มันเป็นจริง โคลจึงตอบกลับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่อยากได้มากกว่า ในวันต่อมาในคาบเรียนโคได้มีปัญหากับครูประจำชั้น โคลตะโกนใส่ครูว่าเป็นไอเด็กติดอ่าง จนครูสติแตกสบถหยาบคายใส่โคล เมื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจิตแพทย์อย่างมัลคอมจึงรีบมาพูดคุยกับเขา แต่ในขณะนี้โคลยังไม่พร้อมที่จะพูดอะไร มัลคอมจึงเล่นมายากลให้โคลรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แต่เหมือนว่ามันไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ ในเย็นวันนั้นเมื่อกลับมาถึงบ้าน มัลคอมก็ได้รู้ว่าภรรยาของเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เธอไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในวันต่อมาโคลไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อน ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการชักชวนจากทางผู้ใหญ่มากกว่า เพราะตลอดเวลาที่โคลได้ไปเรียนเขาไม่มีเพื่อนเลย แม้จะเป็นแบบนั้น แต่โคลก็พยายามเล่นมายากลเหมือนกับหมอมัลคอมให้เพื่อนดู แต่เพื่อนก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ นั่นจึงเป็นสาเหตุให้ตลอดทั้งงานโคลไม่สนุกเอาซะเลย และแยกตัวออกมาคนเดียว ในขณะที่เขาเดินไปรอบๆบ้าน โคลได้พบกับห้องห้องหนึ่ง ในนั้นเขาได้ยินเสียงดังออกมา เป็นเสียงพูดแหบแห้งของผู้ชายที่กำลังสบถสาปแช่ง โคลพยายามถอยห่างจากตรงนั้น แต่ก็ถูกเพื่อนแกล้ง จับโยนเข้าไป โคลกรีดร้องเสียงหลงหวาดกลัว มีเสียงทุบตีดังออกมาจากกำแพง ขอยังดีที่ลินมาช่วยเขาออกไป ลินพาลูกชายมาส่งที่โรงพยาบาล หมอแจ้งว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ร่องรอยฟกช้ำตามตัวของโคล หมอคิดว่าอาจเป็นเพราะลินทุบตีลูกชายของเธอ ซึ่งลินก็ตอบปฏิเสธ เธอไม่มีทางทำร้ายโคล หลังจากที่โคลฟื้นเขาก็ได้พบกับหมอมัลคอม โคลถามหมอว่าทำไมเขาถึงดูเศร้าจัง ในตาของหมอนั้นไร้ซึ่งความสุข มัลคอมจึงเล่าว่าในอดีตเคยรักษาเด็กผู้ชายคนหนึ่ง แต่เขาไม่สามารถช่วยเหลือคนไข้ได้ เขารู้สึกผิดต่อเด็กคนนั้นมาตลอด และยังคงติดค้างอยู่ในใจ หลังจากนั้นทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ภรรยาของเขาห่างเหิน เธอแทบจะไม่พูดคุย จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้มีโอกาสแก้ตัวอีกครั้งนั่นก็คือ การได้พบกับโคล ทั้งโคลและเด็กคนเก่ามีปัญหาคล้ายๆกัน นั่นจึงทำให้มัลคอมเปิดใจที่จะช่วยเหลือโคล เมื่อรู้ถึงเหตุผลการมาของมัลคอม โคลจึงเปิดใจเล่าความลับที่เขาเก็บซ่อนมานาน แม้กระทั่งแม่ก็ยังไม่รู้ มันเป็นปัญหาที่คอยกัดกินจิตใจของโคลมาตลอด และทำให้เขากลายเป็นเด็กมีปัญหา โคลบอกกับหมอมัลคอมอย่างกล้ากลัวนั่นก็คือ เขามองเห็นผี เห็นวิญญาณคนตายทุกหนทุกแห่ง พวกเขาเดินปะปนร่วมกับคนเป็น โคลรู้ตัวดีว่ามันไม่ใช่ความฝัน บางทีผีก็ไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว เพราะมองเห็นแต่สิ่งที่ตนปรารถนา ส่วนมัลคอมก็ค่อนข้างประหลาดใจกับสิ่งที่โคเล่า จนรู้สึกว่าเคสนี้เขาไม่น่ารักษาได้ เพราะโคลหวาดระแวงกับภาพหลอนทางประสาท อาการเข้าข่ายจิตเสื่อมในเด็กวัยเรียน มีเพียงวิธีการรักษาเดียวนั่นก็คือ การเข้ารับการบำบัดในโรงพยาบาลจิตเวช หลังจากที่ลินรับตัวลูกชายกลับมาถึงบ้าน เธอก็พบว่าตามเนื้อตัวของโคลเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำจริง ลินคิดว่าเป็นเพราะเพื่อนในโรงเรียนแกล้งโคล ตกดึกในคืนวันต่อมา โคลเกิดปวดฉี่ เขาชั่งใจอยู่พักหนึ่งว่าจะไปเข้าห้องน้ำดีไหม แต่ก็ตัดสินใจว่าจะไป ขณะนั้นโครู้สึกเหมือนมีบางอย่างเดินผ่านหลังตรงเข้าไปในห้องครัว เมื่อไปถึงที่นั่นก็เห็นผู้หญิงคล้ายแม่กำลังทำกับข้าว โครเอ่ยทักว่านั่นแม่ใช่ไหม หญิงสาวหันกลับมาและโคก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือผีร้ายที่ถูกสามีฆ่าตาย โครสติแตกรีบหนีเข้าเต็นท์ที่เขาสร้างขึ้น ในนั้นเปรียบเสมือนแดนศักดิ์สิทธิ์ที่โครจะหลบเข้าไปซ่อนตัวจากวิญญาณที่ตามหลอกหลอน ขอพรพระเยซูนับสิบที่ตั้งเรียงราย คุ้มครองที่เขาขวัญกระเจิง แม้มัลคอมจะตัดสินใจไปแล้วว่าไม่สามารถรักษาโครได้ แต่หลายวันต่อมาเขาก็มาดูละครเวทีที่โรงเรียนเป็นเพื่อนกับโคร ในระหว่างที่เดินผ่านทางแยก โคก็หยุดชะงักตัวแข็งทื่อ มัลคอมรีบเข้าไปพูดคุยกับเขาว่าเกิดอะไรขึ้น โคจึงเล่าว่า ถ้าหากคุณมีความรู้สึกเหมือนตกลงมาจากที่สูง ตามมาด้วยอาการเย็นวาบที่ท้ายทอย ขนแขนลุกตั้งชัน อากาศโดยรอบเย็นหวบ นั่นแหละผี ผีที่กำลังโกรธ โครมองเห็นผีร้ายถูกแขวนคอ จ้องเขม็งมาทางเขา เพราะในอดีตโรงเรียนนี้เคยถูกใช้เป็นแดนประหาร ในเย็นวันต่อมาลินถามลูกชายว่าได้เอาสร้อยคอที่ยายเคยให้แม่ไปซ่อนหรือเปล่า เพราะหลายวันก่อนเธอเจอสร้อยคออยู่ในห้องนอนของโคร ลินเชื่อว่าโครมีปัญหาบางอย่างแต่ไม่ยอมเปิดใจพูดกับเธอ ลินถามย้ำลูกชายหลายครั้งว่าได้หยิบสร้อยไปหรือเปล่า แต่โคก็ตอบปฏิเสธและพูดเป็นนัยว่ามีคนอื่นหยิบเอาไปวางไว้ในห้องของเขา ลินคิดว่าลูกชายของเธอโกหก จึงตะคอกใส่โคร ขณะที่โครยืนอยู่ตรงทางเดิน ก็เห็นวิญญาณของวัยรุ่นถูกพ่อยิงตาย เอ่ยชวนเขาให้ไปค้นหาปืน โคเสียขวัญมากจึงย้อนกลับไปถามลิน ว่าแม่ ถ้าแม่ไม่โกรธมาก คืนนี้ขอนอนด้วยได้ไหม ลินโอบกอดลูกชายเนื้อตัวของเขาสั่นเทิม เธอพยายามถามว่าโครเป็นอะไร แต่เขาก็ไม่ยอมบอก ในวันต่อมามัลคอมแอบเห็นภรรยาของเขาอยู่กับชายอื่น เธอกำลังจะจูบกับชายชู้ มัลคอมเดือดดาลจนทำกระจกแตกแล้วรีบเดินหนีออกมา เขากลับมาหาโครอีกครั้งเพื่อที่จะบอกว่าเขาจะไม่รักษาโครอีกต่อไปแล้ว เพราะการเป็นหมอนั้นทำให้ไม่มีเวลาเพื่อครอบครัว เขาอยากเอาใจใส่แอนนาให้มากกว่านี้ เธอจะได้กลับมารักเขาอีกครั้ง ส่วนโครก็พยายามขอร้องว่าอยากให้มัลคอมรักษาต่อ มีเพียงหมอคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยเหลือเขาได้ โครถามมัลคอมว่าเขาเชื่อใช่ไหมเรื่องมองเห็นผี ถ้าหมอไม่เชื่อจะรักษาผมได้ยังไง ในเย็นวันต่อมามัลคอมนึกย้อนถึงคำพูดของโครเรื่องที่เขามองเห็นคนตาย พฤติกรรมที่โครแสดงออกมามันคล้ายกับคนไข้เก่ารายหนึ่งที่ชื่อวินเซนต์เกรย์ วินเซนต์คือคนไข้ที่เปลี่ยนชีวิตของมัลคอมไปตลอด ทำให้เขาได้พบกับโคร มัลคอมเอาเทปบันทึกเสียงเก่าๆที่เคยรักษาวินเซนต์มาเปิดฟัง มีครั้งหนึ่งขณะที่อยู่กับวินเซนต์ มัลคอมเคยรู้สึกหนาวสั่น เหมือนกับตอนที่โคลบอกว่าเป็นความรู้สึกเมื่อผีกำลังจ้องมอง เมื่อเขาลองเปิดฟังเทปบันทึกเสียงไปเรื่อยๆ จนได้ค้นพบกับเทปบันทึก เสียงที่พูดแปลกๆ ที่ไม่ใช่เสียงของวินเซนต์ มันเป็นภาษาอื่นแทรกเข้ามา มันแปลได้ว่าฉันไม่อยากตาย นั่นหมายความว่าวินเซนต์กับโคลก็มองเห็นผีเหมือนกัน ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้คำพูดของโคลมีน้ำหนักที่จะทำให้มัลคอมเชื่อ เขาย้อนกลับไปหาหนุ่มน้อยอีกครั้ง และถามโคลว่าอยากให้โคลลองคิดให้ดีว่าในทุกครั้งที่เขามองเห็นวิญญาณคนตาย พวกนั้นต้องการอะไรกันแน่ ต้องการสิ่งใดจากโคล โคลจึงตอบว่าความช่วยเหลือ มัลคอมไขปริศนาได้ว่าวิญญาณที่โคลมองเห็นอยู่หลายครั้งนั้น พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ ต้องการให้ใครสักคนรับฟังความทุกข์ ซึ่งโคลก็ไม่ค่อยมั่นใจกับวิธีการนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็คงต้องลองทำดู หลังจากที่แยกย้ายกับโคล เมื่อมัลคอมกลับมาถึงบ้าน ก็พบผู้ชายที่คิดว่าเป็นชู้กับภรรยาเดินออกมาจากบ้าน เขาตะโกนไล่หลัง แต่ชายคนนั้นก็รีบขับรถออกไป ในกลางดึกของคืนวันต่อมาหลังจากที่ลินหลับไปแล้ว โคลได้สัมผัสถึงไอเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านรอบตัวเขา โคลรีบมุดเข้าไปในเต็นท์เพื่อหวังให้พระคริสต์คุ้มครอง แต่มันช้าไป เต็นท์ของเขาเริ่มปริออก มันมาพร้อมกับวิญญาณเด็กสาวที่กำลังสำรอก โคลขวัญกระเจิงรีบหนี แต่เมื่อตั้งสติได้เขากลับไปหาวิญญาณเด็กสาวอีกครั้ง เพื่อทวงถามความปรารถนาในใจเธอ ในเช้าวันต่อมาโคลนั่งรถไปกับมัลคอม มุ่งหน้าสู่งานศพของคนตาย เด็กสาวที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรเธอชื่อเคลียร่า การตายของเธอเป็นปริศนา ก่อนหน้านั้นเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานสองปี หลังจากที่เคลียร่าจากไป น้องสาวของเธอก็เริ่มมีอาการป่วยเช่นกัน เมื่อไปถึงที่หมายโคลตรงเข้าไปยังห้องนอนของคนตาย ก่อนเข้าไปเขาขอให้มัลคอมอยู่เคียงข้าง ภายในห้องนั้นโคลได้พบกับวิญญาณของเด็กสาวอีกครั้ง เธอยื่นกล่องไม้ใบหนึ่งให้ และโคลก็นำไปมอบคืนแด่พ่อของเคลียร่า เมื่อเขาลองเปิดดูก็ได้พบกับตลับเทปที่บันทึกภาพเหตุการณ์ก่อนที่ลูกสาวจะตาย เคลียร่าถูกแม่วางยาให้ค่อยๆตาย นั่นคือสิ่งที่เธออยากบอกกับพ่อจึงไปขอความช่วยเหลือจากโคล หลังจากที่มัลคอมช่วยให้โคลสามารถก้าวข้ามความกลัว และอยู่ร่วมกับพรสวรรค์ของตัวเองได้ นั่นก็คือการมีสัมผัสที่หก พฤติกรรมของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป โคลสดใสมากขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น และในบางทีก็สนทนากับคนตาย เฉกเช่นเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย ในวันนี้โคลได้ร่วมแสดงละครเวทีด้วย เขารับบทเป็นตัวละครเอกของเรื่อง ซึ่งเหมือนอย่างเคยที่มัลคอมจะมาร่วมชม หลังจากละครเวทีจบลง โคลซึ่งรู้อยู่ในใจลึกๆว่านี่คือครั้งสุดท้ายแล้วที่เขาจะได้พบกับจิตแพทย์มัลคอม เขาจึงบอกวิธีที่จะให้หมอไปจัดการชีวิตคู่ของตัวเองนั่นก็คือในตอนที่ภรรยาของมัลคอมหลับให้เขาตรงเข้าไปพูดคุยกับเธอ มัลคอมจึงตอบกลับว่านั่นคงถึงเวลาที่เราจะเริ่มพูดคุยกับคนใกล้ตัว ทั้งสองกล่าวอำลาแซงทำเหมือนว่าพรุ่งนี้จะได้พบกันอีกครั้ง ในเย็นวันนั้นรินมารับลูกชายของเธอแต่ระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุรถชนจักรยานระหว่างที่นั่งรอให้ทางเปิดโคก็พร้อมที่จะบอกความลับที่เขาเก็บซ่อน เขาเล่าให้แม่ฟังว่าคนตายเป็นผู้หญิงเธอยืนอยู่ข้างๆกระจกรถคันที่ทั้งสองนั่ง หรือเขามองเห็นผีพวกวิญญาณต้องการให้ช่วย ในครั้งแรกเขาไม่เข้าใจจึงถูกทำร้ายบาดแผลที่เกิดตามตัวโครนั้นมาจากแรงอาฆาตของคนตาย ในครั้งแรกลินไม่เชื่อที่ลูกชายพูดจนกระทั่งโครเอ่ยถึงยายที่ตายไปเขาเล่าว่าในบางทียายก็จะมาหาเขา สร้อยเส้นนั้นที่แม่ตามหายายนั่นแหละที่ยายเอาไปไว้ในห้องโครเล่าย้อนไปถึงอดีตในวัยเด็กของแม่ เมื่อลินเคยทะเลาะกับยายก่อนขึ้นเต้นรำเธอก็เพิ่งมารู้จากปากของลูกชายว่าในครั้งนั้น ยายแอบดูเธออยู่ข้างหลังเวที สำหรับยายลินสวยเหมือนนางฟ้า โคเล่าต่อว่าคำตอบของคำถามที่ลินเคยเอ่ยตรงหน้าหลุมศพของยายคือ ทุกๆวัน เขาถามลินว่าแม่ถามอะไรยาย ลินตอบพร้อมกับร้องไห้เธอถามแม่ของตนว่า แม่ภูมิใจในตัวหนูบ้างไหม ซึ่งวิญญาณของยายก็ตอบกลับเสมอว่าภูมิใจในตัวเธอทุกๆวัน เมื่อได้รับคำตอบจากคำถามที่ค้างคาใจลินและโครก็โผกอดกัน ส่วนมัลคอมหลังจากกลับมาถึงบ้านก็ได้พบกับแอนนาขณะหลับโดยมีเพื่อนเป็นคลิปวิดีโอในวันแต่งงานของพวกเขาทั้งสอง แอนนาที่ละเมอพูดว่ายังรักเขาคิดถึงเสมอแต่ทำไมมัลคอมถึงทิ้งเธอไปณขณะนั้นเธอทำแหวนแต่งงานวงหนึ่งหล่นจากมือมันคือแหวนแต่งงานของมัลคอมที่เขาไม่เคยคิดที่จะถอดมัน มัลคอมนึกย้อนกลับไปถึงคำพูดของโครที่เคยบอกว่าเขามองเห็นวิญญาณอยู่ตลอดเวลาทุกหนทุกแห่งบางทีวิญญาณเหล่านั้นก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองตายเมื่อมัลคอมหันกลับไปที่ภรรยาก็พบว่าเธอหายใจออกเป็นไอเย็นและเขาคือสาเหตุที่เธอต้องเป็นแบบนั้น ย้อนกลับไปเมื่อครั้งฤดูใบไม้ร่วงที่แล้วในคืนหนึ่งมีชายแปลกหน้าบุกเข้ามาในห้องของคู่สองสามีภรรยานั่นคือมัลคอมและแอนนามัลคอมต้องใช้เวลานึกอยู่นานว่าชายแปลกหน้าคนนี้คือวินเซนต์เกรย์คนไข้ของเขา วินเซนต์มีปัญหาพ่อแม่แยกทางกันในครั้งนั้นมัลคอมคิดว่าเขามีอาการเห็นภาพหลอนทางประสาทร่วมด้วยและที่สำคัญมัลคอมรักษาเขาไม่หาย สำหรับวินเซนต์มันเหมือนกับว่าหมอผิดสัญญาหลายสิบปีเรื่อยมาจนถึงในคืนนี้เขาคว้าปืนยิงมัลคอมและตัวเองตายตามมัลคอมถูกยิงที่ท้องกระสุนทะลุและเสียชีวิตไม่นานหลังจากนั้น เขาตายตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงที่แล้วการที่แอนนาไม่พูดคุยกับเขาไม่ใช่เพราะโกรธว่าเขาเปลี่ยนไป แต่เป็นเพราะว่ามัลคอมตายจากเธอไปนานแล้ว แม้มัลคอมจะอยู่เคียงข้างในชีวิตของเธอนับแต่นั้นมา แต่สำหรับแอนนาเธออยู่อย่างโดดเดี่ยว เคียงคู่กับคุกทางใจที่ยังรักมัลคอม การที่มัลคอมได้พบกับโคลที่มีปัญหาเหมือนกับวินเซนต์ นั่นก็คือมีสัมผัสที่หก และได้ช่วยให้โคลก้าวผ่านมันไปได้ มันคือโอกาสแก้ตัวครั้งที่สอง เพื่อให้ทั้งคู่หลุดพ้นจากทัณฑ์ทรมาน สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า The Sixth Sense เป็นหนังในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า หรือประมาณ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว เป็นหนังแนวกระตุกขวัญดราม่า หรือว่าหนังผีผสมดราม่านั่นเอง การเล่าเรื่องในส่วนของความสยองเกี่ยวกับผีสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต่างไปจากหนังผีส่วนใหญ่นั่นก็คือ ไม่ได้ทำให้มันดูน่ากลัว ผีมีแรงอาฆาตหรือว่ามีฉากชวนให้ตกใจมากนัก ซึ่งต่างจากหนังผีตามตลาดภาพยนตร์ทั่วไป มันก็เลยเห็นถึงความแตกต่างของภาพยนตร์เรื่องนี้เมื่อเปรียบเทียบกับหนังเรื่องอื่นๆด้วยการใส่ความดราม่าเข้าไปด้วย และลดทอนความน่ากลัวของผีลง ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเราชอบตรงนี้มาก สรุปเลยก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ สนุก เมื่อย้อนกลับไปในช่วง ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันก็ยังคงเป็นเนื้อเรื่องที่แปลกใหม่ แล้วก็น่าประทับใจ แต่พอใครที่ไม่เคยดูและอาจจะหยิบมาดูในยุคนี้เนี่ย ก็อาจจะรู้สึกว่าความสนุกมันอาจจะลดลงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็มีภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่อาจจะทำคล้ายๆกันออกมาบ้าง มันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าเออคุ้นชินในบางเนื้อหา แต่เรารู้สึกว่ามีจุดหนึ่งนะคะ ที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันเฉยๆเกินไปหน่อย นั่นก็คือการดำเนินเรื่อง ปกติถ้าเราเปรียบเทียบนะคะว่าหนังเรื่องนึงเนี่ยมันเหมือนกับเอ่อเส้นตรงที่ขยับไปมาตามความสนุก เหมือนเอ่อเส้นคลื่น มันก็คงจะเป็นเส้นที่โค้งขึ้นลงสลับกันไป มีจุดพีค จุดไคลแม็กซ์ ใกล้จบ จุดเฉลย แต่ว่าหนังเรื่อง Sixth Sense เนี่ยเราคิดว่าเนื้อเรื่องในช่วงแรกเนี่ยมันนิ่งไปนิดนึง แล้วก็มาสตันคนดูตอนจบเลย มันน่าจะมีเนื้อเรื่องก่อนจบให้ลุ้นนิดนึง โดยรวมพอหลังจากดูจบแล้วเนี่ย แอบมีความรู้สึกเหมือนดูไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่ได้เฮ้ยตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่ได้ลุ้นตรงนั้น เอ่อ อะไรประมาณนี้นะคะ ยกเว้นว่าตอนใกล้จบเนี่ยจะมาเฉลยให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยตั้งแต่เนื้อเรื่องที่เริ่มต้นมาเนี่ยมันคืออะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนแบบว่าเออมาสตันคนดูตอนจบเลย แบบหักมุมไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราเองจากผู้ชมเพียงคนเดียว ไม่สามารถตัดสินแทนคนอื่นได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนึงเนี่ยจะสนุกมากน้อยแค่ไหนสำหรับทุกคนไหม เอ่ออยากให้ทุกคนนะคะ ถ้ามีเวลาว่างเราไปหาภาพยนตร์เรื่อง Sixth Sense มาดูนะคะ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เอ่อแล้วก็มีบางฉากบางตอนที่เอ่อน่าประทับใจนะคะ ลองไปหาภาพยนตร์เรื่องนี้มารับชมกัน เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปเราขอบคุณมากค่ะ